โตจามเลยนะ
จำหวย
จำหอยป้าทุกคนเลยน่ากินมากๆเลยทุกคนนะเบิ่งฮะน้องๆเพนเอ็ดนะป้าทุกคนเนี่ยเบิ่งนะ อันนี้คือเห็ดตาบไก่น้อยทุกคนเลยนะป้าโตกำลังออกทุกคนเลย เอาสบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ที่กำลังติดตามนะทางผู้เก่าและผู้ใหม่มื้อนี้ก็บ่ได้เข้าป่าหากินทุกคนเลย เนื่องจากว่ามาแต่เสียหญ้าให้ก็ได้หน่อไม้มาก็สิแกงหน่อไม้ เฮอ เอฟ ซี อยู่ต่างประเทศหรืออยู่บ้านเลยก็อย่ามันทุกคนเบิ่งนำกัน หน่อไม้ก็เฮาก็จะเลอะหาแต่ดงงามๆนะ อันนี้ก็คือคือหน่อไม้ไผ่ มีแต่หน่อใหญ่ๆทุกคนเลย อันนี้คือหน่อไม้ไฟ นะ เอาสิแกงเอา แกงสดน้ำ ล้างก่อนถูกไหมเนื่องจากขี้ดินนะ พอเอามันเอาจากขี้ดินเอาขุดเอามันขี้ตุมันขี้ตมเนี่ยเอาล้างก่อน แล้ว หลังจากเขาจักแล้วเขาก็จะนำมาต้มนะทุกคนนะ ต้มประมาณอยู่ให้มันจืดอะไรนะ เอากับกะไม่ได้ว่ามันจะจืดจากอีกตามเขาดังไฟใส่ ถ้าเขามีดังไฟเป็นชั่วโมงมันก็มีจืด อ้าวต้มทุกคนได้ต้มต้มหน่อไม้ก่อนนะ อันนี้เนื้อโง่ทุกคนเลยนะกระดูกโง่ก็แม่น เอาสีแกงใส่กับ หน่อไม้ทุกคนเลยนะ เนื้อโง่ซื้อมาจากตลาดหลาย หลายมื้อเลยทุกคนเลยหลายมื้อเป็นเดินเลยนะ เนื่องจากว่ามีท่านได้กินมัน ก็เลยเอาออกมาแกงใส่หน่อไม้ เพราะว่าบางตรงสีแช่ตู้เย็นไว้ทุกคนเลยนะ สีแกงใส่กับหน่อไม้ให้มันโนๆเนี่ย เด้พดเลยทุกคนเลย น้ำเหลืองๆนี่นี่ขมทุกคนเลยนี่หน่อไม้ไฟนะไม่แม่นหน่อไม้ไฟ หน่อขาวนี่หน่อหน่อมันอันนั้นเลยทุกคนเลยนะเอาจะยินน้ำออก เนื้อเงินน้อยพอทุกคนเลยเอาใส่ตื้มอีกนิดหนึ่งนะ เพื่อให้มันโนมันแซ่บ เอาทุกคน หลังจากหน่อไม้จืดแล้วก็เนื้อโง่มันก็เริ่มเปื่อยแล้วเราก็จะปรุงเลยนะปรุงกับเป็นโน่ใส่ข้าวเบอร์ทุกคนเลย ใส่ข้าวเบอร์มาเผ็ดทุกคนเลย น้ำข้าวเบอร์เขาป่นกันเลยนะทุกคนเลยนะ ข้าวเบอร์ตัวนี้เขาจะป่นกันข้างนั้นเลย กับน้ำยานางนำกันเลยนะยานางก็ไม่ได้หลายทุกคนเลยได้จากซองสามอันนะซื้อ เขาจะใส่ในนำกันเลย น้ำกะปิทุกคนเลยนี่ อ้าวเสือเกลือเสือเกลือทุกคนเลย เสือเกลือเสือผงชูรสแป้งโน่ ใส่หลายๆเลยมันแซ่บ นี่ ยอดเลย โอ้โห แกงหน่อไม้ใส่เนื้องัว มาเด้อ เอฟ ซี มาเด้อกินข้าวนำกันนี่แกงหน่อไม้เซอร์เนื้องัวทุกคนมาเนี่ย ฮ้อนๆสดๆเลยทุกคนเลยนี่ นะเนื่องจากว่า เหยื่อค้ำมันนี้ทุกคนเลย เด้ทุกคน นี่คือหน่อไม้ไผ่ทุกคนเห็นไหม ปอโตนะ แต่ว่าธรรมดาเฮาแกงในดวงขาวทุกคนอันนี้อันนี้คือหน่อไม้มันเป็นเหี่ยวแล้วนะเหมาะกับ คือเอ็ดหน่อไม้แห้งนะแต่ว่าอยู่เขตนี้มันมีหลายทุกคนเลยเนื่องจากว่าชาวบ้านเพิ่นหากินอยู่ตลอดนะอันนี้เขา นะ เพิ่นเอ็ดน้ำแห้งทุกคนเลย ป้าทุกคนเนี่ยเบิ่งนะ อันนี้คือเห็ดตาบไก่น้อยทุกคนเลยนะป้า กำลังออกทุกคนเลยนี่ ทุกคนเลยกินได้ได้เห็ดตัวนี้นะอันนี้คือเห็ดตับไก่น้อยนะ นี่เห็ดตับไก่น้อยทุกคนเลยอันนี้ ป้าตัวจามเลยนะ
จำหวย
จำหอยป้าทุกคนเลยน่ากินมากๆเลยทุกคนนะเบิ่งฮะน้องๆเพนเอ็ดนะ โอ้ จามหอยหอยสลีบ่
หอยเชอรี่
ตัวเอาเท้าเลอแถวหน้าบ่
หน้า
ป้าเป็นตากินทุกคนเลยนะ น้องๆเพนเอ็ดนี่เอาอันนี้หอยเพลอเนี่ย โอ
หอย้กาบ
อันนี้หอยกาบหอยกาบกี้นะ โอ้น่ากินมากๆทุกคนเลย